สวัสดีครับพี่น้องชาวตาคลีครับวันนี้เรามีทริปใหม่ เห็นแอดมินเราไหม <laughs> หาหนูหาหนู หาหนูนาช่วงเทศกาลหาหนูนากันแล้ว
ยาววันหยุดยาว
ช่วงนี้ก็ปีใหม่ หาหนูกินกัน หนูนาแท้ๆไม่หนูเลี้ยง
ไม่รู้มันจะกินมันจะเข้าหรือเปล่า เสี่ยงวัดดวงวัดดวง
แอดมินเราผู้เชี่ยวชาญหาเรื่องพวกทางหนูอะไรมาเนี้ย
แหละ
หารูอะไรมาเนี้ย
เดาเอา ทางออกทางเนี่ย รอยกัด
หานี่ หาหนูขึ้นนี่ก็ได้หลายโลครับ เดินครับเดินหลายโลไม่ได้หนูหลายโลหรอก เดินหลายโล
ตรงนี้ไม่มีว่ะ ตรงนี้สิ้นสุด เอาอะไรมาหนาก็ไม่รู้ แก่แล้วแก่เลยจริง
เอาไอสัตว์นั้นผูกได้ใช่ปะ
ๆได้
ก็ผูกได้
หนูจึงวิ่งในนาอยู่เลย
อันนี้คือเจ้าของที่นาครับ
อ้าวมันก็วิ่งเข้าวิ่งออก
เจ้าของที่นาที่เรามาดัก
แล้วเดินมาเดินหาอะไรเนี่ย
หาทางหนู
โอ้โหเดินขนาดนั้นหาทาง
เดินออกหน้า
ไม่ ไม่ต้องไอ้ผูกพันน้อยมากนะ อันนี้อะไร
เอาไปดูอุปกรณ์อย่างอุปกรณ์การดักหนูคืนนี้มีอะไรบ้าง
หาฟางให้ดี
เมื่อก่อนเราใช้เป็นข้องเนี่ยตะข้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ
กับเด็ก
ที่เป็นเมื่อก่อนเป็นด้วง
วางแม่งไว้ตรงนี้เลย
อ๋อกงเฮ้ยพลาสติกเหรออะไร
ก ง
ที่เป็น อะไรนะไม้ไผ่อะ
อ๋อฟ้าผ่า
ที่เป็นด้วงกลมๆนะ
แล้วก็พา
อ๋ออันนั้นด้วง
เมื่อก่อนใช้เป็นด้วง พอผ่าพัฒนามาก็เป็นกับดักเหล็ก
นี่เปลวหนูนี่หว่าเนี่ย
แล้วตอนนี้ใช้อะไรนะพี่ไอ้ที่เป็นห่วงรับนะ
ห่วงรัดก็มีแต่ เราไม่ได้หาอาชีพไงเราหามือสมัครเล่นเราก็ใช้อย่างนี้เนี่ย
เราใส่โหดฟาดทีหัวหัก
ขอหัก
นานหาที่
เราไม่ได้หาอาชีพเราหาลูกหนาน
เราใช้กับดักเหล็กเอา
รอยกัดมัน
กับดักเหล็กก็ราคาไม่แพงอันละ15 บาท20 บาท
เด็กๆผมไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยหมีไม่เม่นเลยเนี่ย
แล้วก็ขี้ใต้
มันไม่มาที่จริงจะตามไม่ตาม
เมื่อเช้าผมเข้ามา เนี่ยทางเนี่ยมันเลื่อนอย่างเงี้ย ตัวที่กัดยากอ่ะ เฮียอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห
ทริปหาหนู ใช้รุ่นเก่า กับดักเล็ก ดักเล็กกับขี้ใต้ ป่าไหม้ก่อนครับโอ้ค่อยมากิน
ไล่กันไปดิ ยุงเริ่มออกแล้ว
ทริปหาหนูนา ไหนๆตรงเนี้ย
เดี๋ยววางเชือกนี้จากไกลๆกันเผื่อมันไกลรู
รูหารูอยู่ ถนัดจังเรื่องหารูหาทาง วันนี้เราใช้กับดักเหล็ก กับขี้ใต้ ทำไมต้องลนขี้ใต้ก่อน
เพื่อให้กลิ่นมันหอม กลิ่นจะได้ออก หนูมาได้กลิ่น ก็เข้ามาดอมดม แล้วก็กัด ว้าว กัดขี้ใต้ กับกระดีด ไม่มีหลักเกณฑ์ หลักหนู เห็นทางไว้ก็ใส่ไปแต่มันมีหนูวิ่งออกมาหากินผ่านทาง มันดมอาหารมันก็จะ แวะ วัดดวงคนกับหนู
มัดธงเพื่อ mark จุด
มัดธงเพื่อให้รู้ตำแหน่ง แล้วก็หมามาเหยียบ
รูหารูหาทาง
โอ้ย ดักไปสิ ดักเดินขึ้นไปเลย เดินขึ้นเดี๋ยวพี่ตามไป
ไม่เอาเส้นนู้นนี่เอาเส้นนี้ใช่ไหม
เส้นนู้นจะมีหรือเส้นนู้นไม่มีหรอกป่ายาคาเลาะป่ายาคาดีกว่า เอากลับไปด้วยดิ เอาไปแช็คมีป่ะ เว้ย
เอออย่าดูทาง
ไปแบกเอาธงไปด้วยดิเอาตุยไปด้วยเอา
เออเดี๋ยววางไว้ก็วัด
เดี๋ยวไปง้างอ่ะ
นี่ยังไม่ต้องใช้มั้งไฟอะ
ยังเดี๋ยวผมเนี่ย
ใส่กระเป๋าไว้ดิ
อีกแล้ว
เผื่อมืดอ่ะ
ไอ้ละถือ ลืม ต้นบอกให้ตะนึกเอาไฟแช็กมาด้วย
เฮีย กูเดินมาถึงนี่แหละ
เอ้า ก็บอกว่าเอาไฟแช็กมาด้วยเอาไฟแช็กมาด้วย
ก็เดี๋ยวไปเอาก็ได้ เดี๋ยวตา เป็นไงพอมีไหม
พอมีอยู่
พอมีใช่ไหมอ่ะ
ยังกัดทางยังใหม่อยู่ดูยังเลือกเอาไปให้เบนเลยเอาออกไปข้างหน้าเลย
มันไม่มี คนมาดักล็อกแถวใกล้ๆบ้านอ่ะมันไม่กล้ามา
เอามาไว้เลยเดี๋ยวผมจัดการ
ผมไปเอาไฟกันนะ
ไม่เอาไฟไป
ตัวใส่กั๊กก็ด้วยก็ได้
เอามึงซื้อมา
ยัง
กูยังไม่ได้เอามาเลย
ยังอีกอ่ะ
มันก็กูรีบไง
ช้า
เดี๋ยวค่อยออกไปนั่งกิน
นี่
คืออะไรเครื่องดื่มไง
กำลังคือกำลัง
มันน่ารู้จัดอะเดี๋ยวแม่งไม่แดกหรอกมันระแวงมัน มีคนเขาบอกไว้
เออใช่น่ารู้จักไม่ดีหรอกต้องวางตามทางมัน
เหรอ
แต่ของใหม่ๆอย่างนั้นเลยเนี่ยไม่มีใครมาใกล้หรอกแต่ถ้าออกไปทางนู้นไม่รู้
เดี๋ยวมันได้ยินเสียง
เออได้ยินเสียง
บุญนี้ยังไม่ได้ไปดูเลยเนี่ย
ถุง
มันเป็นไงขอบฝาเนี่ยโอเนี่ยเลาะล่อง โอเลยล่ะ
มันไปเดินข้างใน
เนี่ยเลาะล่องเนี่ยโอเลยเนี่ยเลาะแถวเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
เดินไป เดี๋ยวนะ ที่พัดแกงเนี่ยไปเดี๋ยวผมเดิน
เนี่ยดูดิ
ไหน
เนี่ย น้ำเนี่ย น้ำร่องมันเป็นร่องน้ำแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
จะรู้เลยผมเคยเข้าไปดักแล้วปีที่แล้วเนี้ย
มันน่ามากเพราะเลยไปแล้วไม่ค่อยน่าหรอกเพราะหนูหน้าแล้งอะมันจะอยู่ใกล้สระ
เบนพี่มาเบน
ไม่ต้องไปไกลแล้ว หนูก็รวมอยู่
ไอ้เหี้ยหมีมา
มาทั้งคู่อ่ะ
แต่ไอ้เม่นโอเค ไอ้หมีไม่โอเค เอาไอ้หมีไปเลยไอ้เม่นเอามา
ไปเลย ไปนู่นเลย
หมีกลับบ้านเลยลูก
โหเต็มปนอะ ไปเลยวะ ไปดีละ
กลับมาเลย
แกไปเดินตกสระ
เอาหนู
เป็นไงวะไม่เข้า เป็นไงเข้า
เจ็บกลับแล้ว
ออกลูกหัวแล้ว มีเข้า ลูกหนู หนูเปียกไม่ขาดวะเปียกเยอะ แล้วมัน ไปเหยียบกลับคือเอฟซีเจ้า
ไม่โดนยังไม่โดน
ว่าหนูออกติดเลย โอ้โห
นี่อันนี้
นี่รอบแรก หนูยังไม่ออก
สวัสดีครับ เราก็มาช่วงท้ายคลิป เมื่อคืนนี้ของการล่าหนูไปวางกับดัก ผลสรุปทิ้งกับไว้เลย ไปเลาะเมื่อคืนไม่ได้ พอจะเอาโทรศัพท์ไปทำคลิปก็ลืม แล้วเมื่อเช้านี้ไปเก็บ กับดักไม่ได้หนูสักตัวเลยครับหนูไม่มี ต้องพบกับความผิดหวังและเศร้าใจไปเหนื่อยฟรีไปซื้อกินดีกว่า อร่อยกว่าเยอะ ใช่ไหมเจ้าของช่อง
นั่นแหละ ได้หลายโล
<laughs> ใช่อันนี้เราก็มาตัดผม ล้างสวยหาหนูไม่ได้
ได้หนูหลายโล
เหรอมีแต่อีหนู
เดินหลายโล
<laughs> ใช่เดินหลายกิโล ไม่ได้หนู ตัดผมดีกว่าโอเคครับ ฝากชมคลิปนะครับคลิป ทำออกมาด้วยใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ทีละคนสองคนใครถูกใจก็กดไม่ถูกใจก็ไม่กดแต่เข้าไปดูกันหน่อย ดูสัก10 นาที10 วินาทีก็ยังดี <laughs> โอเคครับขอบคุณครับตัดผมกันดีกว่า
อ่ะตัดผม